น้องงัว น้องใหญ่อยู่เนาะพ่อ น้องงัวค่ะ
อืม ยังหรอก อืม
กราบสบายดีเด้อค่ะพี่น้องมาพบพอกันนี้แล้วก็สองสาวจิวบ้านนานะคะ
ฮะ บ่ได้ถามนะ
พี่น้องค่ะแม่ยังเลย
หมึก
สิมาเอาพักจ่ายพักพี่น้องเสียถั่วน้องงัว เดี๋ยวมาเก็บผักแพรวพี่น้องผักแพรวสาวจิ๋ว นี่ <laughs> คือเป็นซิมมัวหมอกหมอกๆเนาะพี่น้องมันแดดนะพี่น้องค่ะ ป้าเป็นมัวมัว ผักแพรวบอนพัดจะปลูกมานั่นยังบ่ได้ใส่ประโยชน์พี่น้อง ยังบ่ได้กินจักเถื่อเก็บกินจักเถื่อก็สิได้เก็บนี่ล่ะ โอเค พี่น้องเก็บซ้ำนี่พอนะคะ พี่น้องไปที่ห้องขึ้นไปสวนน้องงัวนำกันนะคะมื้อนี้แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อภายในกินน้องงัวนะคะ พี่น้องค่ะ นี่พี่น้องน้องงัวเดี๋ยวสจิวขออนุญาตซอยก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ เดี๋ยวซอยก่อนนะคะ พี่น้องพรใหม่กำลังตำอ่ะนะ ตำหมักพริกตำข้าวขัวเลย พูด ตำเบิ่งโทรศัพท์มันใหม่มาเบิ่งอันนี้เร็ว มาเบิ่งอันนี้ไหม เออมาเบิ่ง ไป
มันยัง
เออมาเบิ่งเลย
อย่าบอกก็ถ่ายคลิป
มาเบิ่งมาเบิ่ง โอ้เป็นบ้านพี่น้อง เป็นวัด
บ่เบิ่งเนี่ย
มาเบิ่งอันนี้
เนี่ย
เออมาเบิ่งนะแม่นี่เอาไหม กินบ่
มาแล้ว
กินบ่
เห็น
กินบ่ล่ะ
บ่
มาสบายดีป่าลุงไหม มานั่งแม่
สบายดีป่าลุงแล้วไปเด้อ
บ่เห็นดอกมาพี่ น้องใหม่อยู่ในกับน้องเอาน้อง
สวัสดีป่าลุง
เป็นวัดแม่นบ่ เป็นวัดบ่ น้องใหม่เป็นวัดพี่น้องน้องไทก้าก็กำลังจามตอนนี้นะ แล้วก็เป็นวัดเซล
เขาเป็นกัวแหละ
ฮะ
เขาเห็นกินไข่กัว
ได้กินอันนี้นะได้กินข้าวขัวเดี๋ยวนี้นะมันได้ไหมยังมาเลย น้ำใหม่กินบ่
บ่นะแต่อยู่เพื่อนยังไอ
กินบ่ นางมวยว่า นางมวยกินน้องงัว มือน่ะเนื้อมือน่ะ งัวพ่อใหญ่เพิ่นได้ลูกเพิ่นน่ะเฮาสิถากินน้องงัวชั่วน้องงัวนางมวยบ่น้ำใหม่น้ำใหม่บ่กินซะบ่ เอาหอมมาซอยด้วย เอาอันอันน่ะมาให้แน่เป็นนัวให้แน่
โอ้ย มึงนี่หนาน่ะ
จะเป็นนัวให้แน่นี่พี่น้อง
เนี่ย เนี่ยเนี่ยกิน เนี่ย โอ้ย
โอ้ยสวัสดีเป็นขี้มูกพี่น้องโอ๊ยขอโทษขออภัยน้ำมูกไหลหยั่วๆ
โอ้ย
น้องใหม่กับน้ำมูกไหล <laughs> แล้วก็เป็นหวัดเป็นไอบาดนี่
เยอะพักด้วยพี่น้อง
กินบ่คันใหม่กินเยอะ
พักอย่าง
ผักบัว ผักบัวนี่ผักเสริมนี่หอมมันใหม่ ผักเสริม น้องเลยสะ
ดันดัง
เดี๋ยวซอยผักก่อน นะคะ พี่น้องใส่เสริมเยอะๆใส่ผักหลายๆนี่ผักบัว มีผักบัวแล้วก็หอมเสริมแล้วก็หอมป้อมแล้วก็ ผักแพรว ช่วงนี้ผักหลายผักหอมหลายใส่ซีหลายๆนะพี่น้องคะ
แม่มันตันผักนี
ฮะ ตัน่ดัง เป็นวัดกับตันดัง
มันตันดังอ่ะ
เป็นวัดพี่น้องเอ้ยอากาศเปลี่ยนแปลงมื้อนี้ผัดบลมผัดฮ้อนแต่ว่าสีเลิกๆมานี่หนาว พี่น้องเอ้ย ฮะ
อย่าที่ปิ้งที่ไม่
บ่บ่ อืมใส่ผักหลายๆพี่น้องหอมผักแพรวดิ <coughs> ไผบกินนี่เสียใจนะคะพี่น้องส่วนน้องงัววันนี้น่ะ มึงจะพาลูกอ่ะมันแซ่บเนาะ
เสียใจ
ถ้าใครไม่กินเสียใจนะ น้องวันใหม่กินบ่ น้องวันใหม่ก็บอกว่าไม่กินนะคะโอ้ยระวังโคกแตกเด้อค่ะปูตามข้าวขัวนะคะ
ตำแห้งกับตำแห้งแฮะ
อืม
ว้าว ปบปบปบ เอาทุ่งกระทุงกระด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 ง กระดงกระดงกระดง เอ้ยไปก็ได้แม่
ไปรอลูกไปเบิ่งน้องเลยลูก ผักหอม
เบิ่งคัก มา
หอมป้อมกับกำลังงาม น้ำใหม่ข้าวซุปยังกินเพราะว่าอันโอ้โหร้อน เพราะว่าเขาอันเขาต้มน้องงัวก่อนพี่น้องเขาจังได้หนึ่งเขา ปวดละเมียน
บ่แลก
แหลกอะตักเอาออกตักเอาตัวมันแหลก
แลกแล้ว
บ่ได้ใส่เบิดนี่เลย ปีกมันสิเพชรโพ
เอ้กระปุกข้าวคั่ว
กระปุกกระขัวกันในหันแหละ
เยอะเบิดได้ขอยสิเฮ็ดแจ่วเฮ็ดแจ่ว
กระปุกเล็กกระปุกข้าวขัวกระปุกขาวหันฟ้าเขียวหัน เอามาข้าวขัวนะ มันเด้แน่ไปกระเห็นโอ้ยเออ
เนี่ย
เอามาเอามาใส่ก่อน เอาบ่วงตัก มันเปียก
เอาตัวมันเป็นถุง
โอ้ยจะตำเบิดบาเดียว
อือ
โอ้ยเอาออกก่อนโอ้ยมียังไง
ไปสั่งกันแล้ว
ตักออกก่อนเฮ้ย
พ่อยไม่กินมันหัวก็ได้
ตักออกเลยจังตำอีก
บ่บ่ได้กิน
ตักออกตักออกเลยตำไหมบดมันบแหลกซับ
เดี๋ยวเสียเดี๋ยวกินเอา
ตามจะบ่
อืม
เจ็บแช่ เจ็บแช่กับกาบโอ้ย
เอาจะจะกินยังสะ
ปักแม่ตานะ
กินไก่ก็ได้
เบิ่งจะเป็นไรเฮย เบิ่งได้กระโดด
นี่พี่น้อง น้องวัวน้องวัว มาแล้วเราก็จะมาตักแบ่งให้ญาตินะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเราต้องแบ่ง
บ่เอาหลายเด้อใหญ่จะช่วยซื่อๆนะกินบ่หลายดอกกินเพราะยาอยากไม่ซื้อยา
ฮะ พิษบ่
ฮะ
ควรไปกินจ้ะปะ
พิษ
บ่
กินเจ้าเปรี้ยวนะ
เออกินผู้เดียวกับกินบ่ได้หลายนะขอยย่าน
เอาคือว่านั่นนะ
เออ
ยาอยากบ่มันเป็นอันนั้นมัน
ยัดพยาธิ
เออ
อันนั้นโปรตีนสูงเลย
เออ
เรียนติดความดันไขมัน กินเพราะยาอยากที่เอาจะ
เอา
เออจักหน่อยได้
ปาดพี่น้องเบิ้งเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งก่อนถั่วพอได้โค้งเมา
เปิดบักเลอบักใหญ่เลย
<laughs> อิ ว คือใหญ่แท้
มันบ่มีถ้วยน้อย
<laughs>
อันกินป้อนน่ะยาอยากที่ได้บ่ได้เอาหลาย
แล้วก็จะตักแบ่งให้แม่ยายแก้วอันพ่อยายสวย มันมันมันน้องหมอใหญ่นะคะ ปันกันกิน
เออเบิร์มาพอดก็ ตักใส่นั่นใส่ถุงใส่ถั่วใส่ถุงยางแล้วใส่ตู้เย็นไว้เล่าอยู่
บอกข่าวไปโหลดก็เจ้าก็อยากกินในเดียวนี่จะเมื่อจะก็เมื่อแวพอ เอาเมื่อแวเอา ใส่ถุงยาง ให้แม่ใหญ่แก้วพ่อแม่ใหญ่แก้วแล้วก็กินน้องงัวนะให้แม่ใหญ่แก้วแม่ใหญ่นาแล้วก็พ่อเฒ่าคงเพราะว่าเฒ่าครัวเราก็บอกกินได้พี่น้องเราก็แบ่งกันกินเอ้ยน้อง พอใหม่บอกกินน้องงัว
แค่เป็นนัวนี่มัน ใส่นี่ก่อน แก้วก่อน
โอ้ยเป็นหวัดพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถูกกับกะบัดนี้
เดี๋ยวอะไร
อยากนอนมาจากพ่อเอานมใส่ปากให้แน่ฮะนะ ข้าวเพิ่นยังบ่สุกเพราะว่าเฮาต้มน้องงัวเพื่อสิสุกนั่นพี่น้อง
ใช้นมน่ะ บ่ใช้นมน่ะ บ่ชกแล้วแหละ
เด้น้ำมันใหม่นะ
ไม่รู้ทำไมนมไม่น้องนมไม่ มาดู
เข้าบ่อีกาอยากเข้า
เอ้ยทำจากนอนมามา
กาอยากเข้าแล้วอีกา
นี่พี่น้องแบ่งให้มีหน้าแน่มีมีแก้วมีแก้วแล้วก็กินเด้
มามามาเออ เอ้ยบักคำกินนม ต้องละ มามามา
เคยโตก็เคยโตกินอยู่บ่พ่
เจ๊ะวะโตมันหรอบ่
อย่างแล้วแล้วงานแล้วการพุ่น
มามา
โอเคพ่อบัด
มากินมามากินดิ
เมื่อยพ่อใหญ่เมื่อแหว่หายพี่น้องคือเก่าแล้วพ่อข่าวยังบ่สุก เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยส่วนน้องงัวของสาวจิ๋วพ่อใหญ่บอกว่าอร่อยแซ่บผ่านพ่อใหญ่ว่าพี่น้องคะนี่พร้อมเสิร์ฟนะคะพี่น้องเดี๋ยวสาวจิ๋วให้เบิ่งหน้าตาใกล้ๆ น้องสัว
นอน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 กินนอนกิน
อันนี้ในอยู่ในซ้ำสาวจิ๋วแบ่งเรือเท่านี้พี่น้องเอ้ย พรใหม่ก็บอกกินนะคะนี่ นี่ มีแต่พ่อใหญ่แฮะแหละ สาวจิ๋วก็กินอยู่กับบ่ปานใดเพราะว่า กำลังเฮียนกินนะพี่น้องสาวจิ๋วกำลังเฮียนกินส่วนน้องงัวใหม่ๆนี่ พร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้องค่ะโอเคนะคะ พี่น้องสำหรับส่วนน้องงัวของสาวจิ๋วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสาวจิ๋วสิตักมาให้พ่อใหญ่กินนะคะแล้วก็แบ่งให้ญาติๆน้ำพี่น้องเอ้ยโอเคสำหรับคลิปนี้สาวจิ๋วก็ขอจบไว้สำนี้ซะก่อนนะคะ
กินแหงยังจะว่าไม่
พี่น้องค่ะ ขอขอบใจเด้อทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมส่องสาวจิ๋วบ้านนานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวจิ๋วบ้านนาด้วยนะคะ บ๊ายบาย